สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องสิพามาเบิ่งควายงามพี่น้องเอ้ย ควายงามทางอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนี่ยพี่น้อง
บ้านหิน
ตาแล้วว่าเราสิให้เปิดราคาควายงามพะนะพี่น้องแบบยกคอกเลยครับเนี่ย ก็งามของเราอยู่ครับบ่มีแต่โตเข้าหน้าคิ้วนิ้วเลย เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปรู้จักกับเจ้าของเราก่อนครับเราค่อยไปรู้จักกับควายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราจูงควายอยู่ได้พี่น้องเอาตาสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ตานี่เจ้าของควายซื้อหยังครับเนี่ย
ซื้อตาเนียนครับ
ตาเนียนบ้านหยังครับ
บ้านหินลาดตำบลสำสวนอำเภอบ้านแทน
บ้านหินลาด จังหวัดชัยภูมิเนาะ
จังหวัดชัยภูมิ
มื้อนี้สิเปิดควายงามจากตัวตามื้อไหน
ครับก็
ตัวใดสิเปิดมื้อไหนตัวนี้บ่
ถึงสามนี่แหละครับ
เนี่ย
ครับ
เป็นลูกของเพิ่นติตา
ครับลูกของเพิ่น
ลูกผู้คือลูกแม่นั่นน่ะ
ลูกตัวผู้ครับลูกแม่เนี่ย
ลูกแม่นี่บ่เลยติเนี่ย
ลูกแม่นี่ตัวผู้ครับ
โอ้ลูกแม่นี่ตัวผู้นั่นลูกฝากติ
นั่นลูกตัวแม่ตัวพุ่น
โอ้ก่อนอื่นกลับมารู้จักกับแม่เพิ่นก่อนเนาะตาเนาะ แม่เพิ่นนี่นี่ครับซื้อจังใดเนี่ย
แม่ น้ำหอมครับ
ตาแม่น้ำหอม
ครับ
อายุหลายปานใดแล้วตา
อายุก็สิ สี่ปีแล้วล่ะครับ
ที่ปีได้ลูกแล้วจากตัว
ลูกนี่แหละครับตัวสอง
ตัวสอง
ตัวสองขาท้องครับ
โอ้ตัวสองขาท้องนั่นตัวแรก
ครับพวกตัวแรกตัว้ผู้ป่ะ
โอ ตัวแรกเป็นบักเถิกเนาะตัวนี้ตีลูกเพิ่นน่ะ
ครับครับครับตัวนี้แหละ
ได้พ่อใดล่ะครับตัวเนี้ย
เบิ้มเอ้ยก็เบิ้มครับลูกเบิ้ม
เบิ่มเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นอายุหลายปานใดแล้วตาย
อายุ บ่ทันพอปีหรอกครับ
วันพอปี
ก็สิ
แล้วในท้องเนี่ยท่านผสมอีกบ่
ท้องผสมแล้วครับ
ผสมตัวใดไว้อีก
ผสม เทศกาลครับ
เจ้าเทศกาล
เทศกาลพ่อออด
ผู้เวียงติ โอ้เบิ่งพี่น้องหางเพิ่นดูครับ
ได้ คลอดเดือนหน้านี่แหละ
แม่น้ำหอมนี่เด้ครับเพิ่นมีเรามีก่อบ่ตา
นี่สายเพชรอุดรเหรอครับ
สายเพชรอุดร
ครับ
แต่ว่าความสูงเพิ่นเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบพอดีเลยติ
ครับ
อ่าแต่ว่าหน้าเขาเพิ่นคืองามแต่ตาใส่ก้มเบิ่งดูฝ่า
ครับ
เขาเอิ้นเขาสูงหยังเนี่ยตา
เขาคาราบาว
คาราบาวบอกคาราบาวเราบิดออกทั้งหน้าพร้อมเด้เนาะแม่นบ่
ครับบ่แม่นคาราบาวแท้ปานใด
โอ้ สายอ้างเติบอยู่ด้วยนี่แม่เอือกเมืองเผากับบ่ธรรมดาแล้วนี่แม่
ครับ
ขอสามอ่องหมุนวะนี่แม่ตา
ขอสามอ่องครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำขอสามอ่องหมุนน่ะพี่น้องถุงน่องกับขาวครับเบิ่งดู
อ่องผูกบัว
บ่ได้มีตำหนิอีหยังดอกดัวตาแม่นบ่
ครับบ่มีครับ
ตาเจียงคนลนอยู่ ท้องเจ้าเทศกาลท้องจากเดือนก็ตาย
สิเข้าสิบเอ็ดเดือนนี่แหละครับนะ
อ๋อใกล้ที่คลอดแล้วรู้ท่านน่ะ
ครับสิคลอดเดือนหน้า
ตาย ใกล้ที่คลอดแล้วพี่น้องซื้อสองได้สามเนาะ
ครับซื้อสองในสาม
ตัวตัวนั้นเอามาฝากพร้อมตี
ไอ้ตัวนั่นลูกตัวพุ่น
ตัวนั้นลูกตัวนั้นแม่นบ่ขายตีตัวนั้นน่ะ
แม่ก็
เอาไว้เปิด
ว่าคือกันแล้วครับ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเนาะแต่เนาะแม่ลูกเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
เอาแบบสองในสามเนี่ยพี่น้องลูกผู้เนี่ย
ครับ อันนี้ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้านเนี่ยครับอายุนี่กำลังสิพอปีเนี่ยไปแล้วอยากอายกล้องนะ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สายอ้างอีหลีเด้พี่น้องครับผัวเบิ่งเอา ควายของก้อนลูกแรกนึงแม่พี่น้องลูกสองค้าท้องใกล้สิได้กินน่องอยู่บ่กี่มื้อเนี่ยมันบ่ตาย
ครับ
มึงรู้ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งนมดูมีครบบ่ตานมเพิ่นน่ะ
ครับครบนมสี
นมสีหัวอยู่เนาะ
หัว นมสีหัวครบ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งความ ความใหญ่ความหนาของเพิ่นดูครับหนังหนาดีดีครับตัวนี้พวก เขาพี่น้องเขาเป็นเอกลักษณ์อีหลีพี่น้องครับมือ
ครับ
ไว้หายากเด้ครับเขาทรงเนี่ยพี่น้องสายอนุรักษ์อะ
เลี้ยง เลี้ยงง่ายครับ
สายอนุรักษ์พร้อมให้ลูกดีพร้อมแม่นบ่ตา
ครับลูกดีอยู่
พอครับเบิ่งหุ่นเพิ่นดูพี่น้อง
น้ำนมก็ดี
โอ้น้ำนมดีน้ำนมดีก็เลี้ยงลูกใหญ่ไว้เป็นบ่ตา
ครับเลี้ยงลูกไงไว้
แต่ว่าเราผสมเจ้าเทศกาลภูเวียงไว้เลยเด้อครับใกล้คลอดแล้ว
เนี่ยหนังหนา
ใกล้สิได้กินน่องแล้ว ท่านผู้ใดอยากกินน่องควายหาใส่บ่ได้ก็มาซื้อควายเราไปเลยพี่น้องบ่พลาดแท้ๆเนี่ยครับเบิ่งเอาเบิ่ง
ครับ
ความใหญ่ความงามดูของหน้าตาเพิ่นนะพี่น้องพวก
บ้านหินลาดนี่เลย
บ้านหินลาดตำบลบ้านสามสวนเนาะแม่นบ่
ครับหินสามสวน
อำเภอบ้านแท่นครับ สูงร้อยสี่สิบเนี่ยครับพี่น้องบ่ธรรมดาเด้กันควายระดับนี้ สิห้องลายบันไดละตาเอาซื้อสองได้สามเนี่ย
โอ้ยจึงได้หรือเอาจาก สองแสนเด็ดไปครับต่อรองได้
สองแสนเอ็ดเนาะราคาห้องไว้เนาะผู้ใดมักก็มาต่อรองเอาพี่น้องครับ
ครับ
ถือใจก็มาเบิ้งเอารถครับนี่บ้านนี่ละ แต่ว่าบ่มีรถรับส่งให้ดอกแม่นบ่ตา
ครับผมมีรถส่ง
บ่มีรถรับส่งให้เลยครับมาเบิ้งด้วยตัวเองเลยพี่น้องเนี่ย
เบิ่งในคอก
บ้านหินลาดตำบลสามสวนครับซื้อสองได้สามเด้อครับ เปิดควายงามลูกตัวผู้ครับโคม โคมแม่ลูกผู้ครับนี่เบิ้งเอา
นั่นแหละ ย่างให้เพิ่นเบิ่งเลย
เอาจูงเบิ้งดูพอมีขาทกขาถอนได้พี่น้องนี่ คนนะครับเบิ้งความใหญ่เพิ่นดู เพิ่นก็ใกล้คลอดแล้วเพิ่นก็เลยใหญ่เนาะตาเนาะ
ครับ
ตันโจโลเลยครับผัวเบิ้งเอา โอ้หนังแม่พี่น้องเลยหนังนาดีแท้ควายตัวนี้ ในราคาสองแสนเอ็ดต่อรองได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาต่อรองเอาเบอร์โทรได้ตาจำได้บ่
ครับศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
สามแปดหนึ่งศูนย์
สามแปดหนึ่งศูนย์
ครับตาลย่าน
มาต่อรองเอาเด้อว่าติ
ครับ
อย่างก็นามโพฟาร์ม
ครับ
มีหลายตัวได้มื้อนี้เดี๋ยวเราสิเปิดพระเอกพร้อมบุญแล้วเป็นบ่อตา
ครับ
เอาตัวเลขแห้งมันก็เอาไว้ซ้ำนี่ก้อนนอตาเดี๋ยวไว้พ่อกันในคลิปที่สองเด้อพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ